การแก้ปัญหานี้ต้องไปไล่ที่เหตุ พุทธเจ้าท่านให้หลักการไว้แบบนั้น การที่เราจะไปหาเหตุแห่งทุกข์เนี่ยมันก็ต้องใช้วิธีแบบนั้นคือค่อยๆหาค่อยๆไล่ ตอนนี้หมอของเราเก่งต้องชมแบบเนี้ย บุคลากรทางการแพทย์ของเมืองไทยนี่เก่ง ไล่หาจนเจอแหล่ง ที่มาที่ไป คนกลุ่มนี้ทำแบบนี้เลยติดมาจากนู่นนั่นนี่ พอไปเจอเสร็จปุ๊บ กลุ่มใหญ่ที่มันมีทีแรกเพราะว่าหนึ่ง เอ่อเราไปรวมตัวกันแหล่งที่ไม่ควรไปที่เขาเรียกว่าแหล่งอบายมุขนั่นแหละ ถ้าเกิดว่าคนเนี่ยปฏิบัติตัวตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่ที่บ้าน ก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่า พอเหตุมันเกิดเสร็จก็เป็นเรื่องธรรมดา อย่างที่บอกว่าเราเป็นชาวพุทธก็ต้องรับรู้ในความเปลี่ยนแปลง มันเกิดมาแล้วไม่ต้องไปโทษใคร เกิดไปแล้วแล้วก็ดูป้องกันตัวเองแค่นั้นแหละ แล้วเราก็ทำตัวตามที่ มีการร้องขอจากกระทรวงสาธารณสุข อยู่ในระเบียบธรรมวินัยอย่างที่ว่านั่นแหละ สะอาดกับระเบียบบ้านเมืองขอมาเราทำตามนั้น ง่ายๆ ไม่ต้องไปอะไรกันเยอะมาก แล้วส่วนว่ามันกระทบกับวิถีชีวิตของเราก็ต้องบอกไว้ว่า มันกระทบแน่อยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในโลกใบนี้ พอกระทบเสร็จแล้วจะต้องทำยังไง เตรียมปรับตัวให้เข้ากับสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้น หลวงพี่เองในส่วนตัวนะ ว่า เขียนสรุปไว้ในบันทึกก็เลยเอามาให้พวกเราได้ได้รับรู้กันตรงนี้หน่อยแล้วกันว่า ถ้าจะให้รอด จากวิกฤตโควิดนี้ มันไม่ใช่แค่มีปกติใหม่ ก็คือปกติใหม่ที่เขาว่ากันนะใส่หน้ากาก เว้นระยะอะไรแบบนี้ ถ้าจะให้รอดจากวิกฤตโควิดนี้ มันไม่ใช่แค่มีปกติใหม่หรือ New Normal ที่เขาว่า แต่ ต้องกลับไปสู่ปกติที่แท้จริง หรือว่า True Normal ของมนุษย์ คือมนุษย์เนี่ยเป็นสัตว์ประเสริฐ มนุษย์เนี่ยคนที่มาเกิดเป็นมนุษย์ได้เนี่ยนะ อย่างน้อยต้องถือศีลห้า นี่คือสิ่งที่มนุษย์ต้องทำ นั่นคือวินัยที่เราต้องทำ แล้วก็รักษาความสะอาด ปฏิบัติตัวตามธรรมะ เพราะธรรมะเนี่ยมันอยู่ข้างใน ถ้าเราทำข้างในให้มันใส มันจะค่อยๆออกมาข้างนอก รวมถึงการมารักษาความสะอาดจากข้างนอกด้วย ข้างนอกกับข้างในมันต้องล้อกัน ไม่ใช่แค่ปกติใหม่ ต้องให้ไปสู่ปกติที่แท้จริง กลับไปสู่ภาวะดั้งเดิมก็คือธรรมะที่มันอยู่ในใจในตัวเรานั่นแหละ ดึงตัวเองกลับไปตรงนั้นก็ได้ เป็นสภาวะที่จิตของเราเนี่ยมีความประภัสสร พูดหลายครั้งขอย้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วกันว่า จิตของเราที่มันเป็นปกติดั้งเดิมเนี่ยมันประภัสสร มันผุดผ่อง ผ่องใส บริสุทธิ์ แต่มันเศร้าหมองเพราะอุปกิเลสที่จรมา ดังนั้นเราอยู่ในวงของกิเลส ช่วงนี้จะต้องปรับตัว อย่างที่ว่าไปเมื่อกี้ว่าแหล่งกระจายของโรคพวกนี้ มันอยู่ในแหล่งที่ไม่เหมาะไม่ควรสำหรับมนุษย์ที่จะเข้าไป กลับไปสู่ชีวิตวิถีชีวิตดั้งเดิมเถิดอะไรที่ไม่ดีเราดึงตัวออกมา ชาวพุทธ ถ้าปฏิบัติตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะอยู่ในเรื่องพวกนี้อยู่แล้วไม่ต้องกังวลแล้ววันพระ เราก็มาวัดกันตามปกติวัดไหนที่มีเว้นระยะห่างก็เว้นไปตามที่กระทรวงสาธารณสุขท่านแนะนำไว้วัดพระธรรมกายก็มีขั้นตอนให้เราปฏิบัติอยู่ก็ขอให้ทำตามนั้น